เผยข้อมูล OPPO A3x สมาร์ทโฟนรุ่นเล็ก ผ่านการรับรองจาก กสทช แล้ว เตรียมใช้ชิป Snapdragon รุ่นประหยัด ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาทาง OPPO เพิ่งจะเปิดตัว OPPO เอ สาม Pro ไปเองนะครับ ซึ่ง OPPO เอ สาม ก็เตรียมที่จะเปิดตัวในวันที่ สอง กรกฎาคมนี้แล้วครับ และล่าสุดครับในรุ่นเล็กสุดใน OPPO A Series อย่าง เอ สาม เอ็กซ์ ก็เตรียมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้เช่นกันครับ หลังจากที่ได้ผ่านการรับรองจาก กสทช ที่ไทยแล้วซึ่งโมเดลที่ได้รับการรับรองจะเป็น
ซึ่ง
ซี พี เอส สองหกสี่หนึ่ง และระบุว่ามันได้รับรองเครือข่าย ห้าจี ครับ นอกจากนี้ เอ สาม เอ็กซ์ ยังผ่านการทดสอบแล้วบน Geekbench ที่รันบนระบบปฏิบัติการ Android จุดสี่ ให้แรมมาที่ แปด กิก ใช้ชิปประมวลผล Octa Core ความเร็ว สี่ core รอง สองจุดศูนย์สอง กิกะเฮิรตซ์ และ core เร็วสุดอีก สี่ core ที่ สองจุดหนึ่งหนึ่งกิกะเฮิรตซ์จาก
ที่เป็นชิป
Snapdragon ครับส่วนสเปคอื่นของรุ่นนี้จะเป็นยังไง
ส่วน
และใครที่รอรุ่นเล็กจาก OPPO ก็เตรียม ก็เตรียมควักกระเป๋ากันได้เลยครับ